อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้ไป ไปไหนครับ ไปตลาด
ไปตลาดริมสวนค่ะ
วันนี้ไปตลาดริมสวนนะคะ พาไปชมบรรยากาศตลาดนัดค่ะ แดดห้าโมงนะคะ จอดหน่อยนะคะโอ้ยว่ายงามๆเลยค่ะ <laughs> เปิดประตูลงไปสวัสดีขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้ห้าโมงสิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะคะ
แสดงว่าต้องเดินทางนี้แล้วแน่
เนี่ยไงเราวิ่งตั้งแต่ปากซอยยังฝั่งนู้นนะสักห้ารอบ
อืม โอ้ยพอเถอะ มันจะไม่ไหวนะลูกเอ้ย รู้สึกจะเป็นลมรอเลย
เขาวิ่ง อันนี้เขาย่างกับของกิน
มันไม่จอดได้ข้างในป่าวะตอนนี้
ไม่เหมือนเขาทำถนนไงไปทางนี้
เดินไปทางนี้
ใช่ใช่เหมือนเขาจะทำอะไรสักอย่างตรงนี้ อย่าบอกนะที่จอดรถเต็ม ข้างหลังนั้นจะจอดได้ วันนั้นจอดรถหนูเดินอย่างไกลที่ ตลาดนัดริมสวนนะคะ ข้างๆก็จะเป็นสวน ที่มาให้อาหารปลากันค่ะ
โอ้แบบมันตลาดมันยาวจนล้นเลยอ่ะ
อืมแต่เขามีที่จอดรถไงคะที่สะดวก ด้านหลังก็จอดได้มีห้องน้ำสะอาดด้วยนะคะ ตลาดนัด
สะอาดเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
มีอะไรอ่ะฝั่งนี้คืออะไรอ่ะ
เสื้อผ้า อันฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้า
ไม่ฝั่งนี้แหละถอย ขวามือซ้ายมือ
ชี้ได้ไหมสิไม่ได้สิที่จอดมอเตอร์ไซค์
ซ้ายมือคืออะไรอ่ะ
ไหนนี่เขาจะทำเป็นล็อกมั้งนี่เนาะ
อืมมันแบบของเขาเฉย
อืม
เออเห็นเหมือนตู้โทรศัพท์เลย
อืม
นี่ฝั่งนี้
ที่จอดสำหรับมอเตอร์ไซค์นี่ไง ตรงนี้ได้ไหม
อืม ตรงไหนได้ เราจะเข้าทางไหน
หืม
เราเข้าแต่รถทางพอแล้วเราจะเข้าตรงไหน
เดี๋ยวมันมีทางเข้าอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะ ชมบรรยากาศด้านในนะคะ ของกินเยอะเลย ชาอะไรอ่ะ
สลับเป็น
กินอะไรลูก มาเที่ยวเอาไหนอ่ะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ยำแหนม ยำแหนม
อะไรจ๊ะ
นี่เอาแกงเห็ด แล้วก็เอายำข้าวยำ
เอายำแหนมด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
สูงอยู่หมอ ก็กินยาประจำอ่ะ
เอามา
แล้วเดี๋ยวยำแหนมพี่ นัดรับยาทุกเดือน
อืม
ฉันอะ
ถ่ายวิดีโอ
สี่แปด ให้แล้วหนู
วี
ประมาณร้อย
มันเหนื่อยนะทำอะไรเหนื่อย
อะกี่บาท
ใจเนี่ยเดินแค่เนี้ยเหนื่อยแล้ว
เจ็บหัวใจละ
เจ็บไหมเจ็บแป๊บๆอะนะเหมือนเหมือนมีใครแบบมาทับที่หัวใจอะ
พอฟ้าแลบ
ซื้อข้าวยำ
เออ แล้วก็แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
นี่มันเวลากลางคืนก็นอนบางทีก็นอนคว่ำ นอนคว่ำหน้า ถ้าหายใจ
แกงเห็ดนะคะ น่ากินมากเลย
แล้วเหงื่อนี่ออกอย่างกับอาบน้ำเลยนะ
ออกแต่ไขมันมันไม่ยอมออก
เออ พี่เป็นหนึ่งร้อยพอดีนะจ๊ะไขมันไม่ยอมออก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนที่ยังไม่ได้กินยาควบคุมอะนะ กินอะไรไม่ได้เลยนะ
มีงบสองร้อยไปซื้ออะไรคะ เอ๊ะได้เงินกี่บาท แม่ให้ตังค์สองร้อย
ให้ยามาเลยเจาะเลือดชุดใหญ่ให้ยา ขอขอถ้วยด้วย ข้าวมันไก่ไหมจ๊ะ ช้อนข้างในหยิบได้เลยดิ แล้วก็ยำแหนมเอาเผ็ดไหมจ๊ะยำแหนม ยำแหนมเอาเผ็ด รสจัด
ซื้อกัน
ซื้อร้านร้านนี้ ซื้อร้านร้านนี้ ซื้อน้ำ แม่อยากซื้อน้ำ
มีน้ำส้ม แม่ไปแช่ตู้เย็นเอาวะล่ะ
ไม่เป็นไร
น้ำไม่เอา
เอาไว้ซื้ออ่ะ
มีซุปมีซุปหางวัวไหมคะซุปหางวัวมีไหม ซุปหางวัวมีไหมคะ ซุปหางวัว
ข้างหลังวะไม่
อ๋อ
เจอตั้งนานนี่ยังไม่ได้เลย
ได้ยังได้ยังปลาดุกฟูอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยังเลย ไม่เอาได้
อ้อมอ่ะ อ้าว ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยค่ะ น้ำชาจะถึงเซเว่นแล้วนะลูก พี่อ้อมไปเซเว่นหรือเปล่า อืมมีไก่ หืม
แม่ดูก่อนได้ไหม อันนั้นไม่น่าจะใช่
เอาไหนคะ
ไม่ว่าจะหน้าไหนก็น่าจะร้อนนะคะ หกสิบบาทค่ะ
แล้วก็ เอาไหนคะอ่ะอ่ะให้ให้ตังค์
โอเคโอริโอ
อ่ะเอาโอริโออ่ะ อ่ะกินทางนั้นค่ะ เจ็ดสิบบาทอ่าอันนั้นกี่บาทแล้วหกสิบบาทอ่ะ อ่ะไปสุดแล้วลูก
ยังไม่ดูฝั่งนู้นกันเถอะ
อ่าไม่เราต้องเดินกลับมาอีกนะเพราะว่ารถอยู่ฝั่งนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุก ทุกทุกการรับชมนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้พามาเที่ยวตลาดค่ะ คนเยอะหน่อยค่ะ
อากาศ
พาน้องน้ำชามาซื้อกับข้าวค่ะ
บวก บวกกับอากาศร้อนด้วย
อากาศก็ร้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องไปรอพี่อ้อมหน้าเซเว่นละ
ซูชิก็น่าซื้อ ของละสามสิบบาท ของเต็มมือเลย
อะไรบ้างคะ
กุยช่ายแล้วก็เค้กน้ำส้มแล้วก็ หลายอย่าง
อันนี้จะเป็นตลาดนัดนะคะ วันนี้พา
แบ่งกันนะคะซื้อกินคนเดียวเองค่ะ
พา ไหนคะโชว์หน่อยค่ะ
หมดหนี้ภายในวันเดียว
พามาเที่ยวชมบรรยากาศตลาดนัดริมสวนนะคะ ของหนองจอกนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้ำชาบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะนั่งซาเล้งกลับนะคะ นั่งสามล้อกลับ เดี๋ยวทีนี้รอ
พลังของซาเล้ง
รอพี่อ้อมก่อนค่ะ